สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ ก็ เมื่อวานมั้งวาน2วันก่อนเนี่ย Godzilla Minus One เนี่ยก็ได้ปล่อยตัวอย่าง TV Spot สั้นๆออกมา และไอ้สั้นๆนี่ก็มีฉากใหม่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวหนังเนี่ยจะฉายญี่ปุ่นในต้นพฤศจิกายนนี้ฉายไปทางการนะมันฉายรอบสื่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ฉายในอเมริการู้สึกจะออสเตรเลียด้วยมั้งในวันที่1ธันวาส่วนบ้านเรานั้นก็ นั่นแหละก็ หวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์ว่ามีค่ายสักค่ายหนึ่งเนี่ยฉายแบบวันเดียวกับอเมริกาอะไรแบบนั้น1ธันวาเหมือนกันอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะหลายคนคงกลัวแหละว่าจะโดน spoil อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดก็อดซิลล่ามันไม่ได้มีฟอร์มอะไรใหม่ๆในด้านรูปร่างภายนอกอะนะ ผมคิดว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันคงไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เพราะอย่างชินที่ผ่านมาเนี่ยชินอุลตร้าแมนชินคาเมนไรเดอร์ชินก็อดซิลล่าเนี่ยมันจะมีฟอร์มอื่นด้วยไง แล้วมันจะโดน spoil ง่ายกว่าโดยเฉพาะตรงของเล่น แล้วเกิดเป็นก็อดซิลล่าที่เน้น narrative story เนี่ยอย่างมากแค่หลบเทคไงอะเรายังสามารถแบบหลบเลี่ยงการอ่านข้อความได้ว่ามันมี spoil อะไรบ้าง แต่ภาพนี่คือติดตาแน่นอนนะครับ ก็บอกว่าเท่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยนะก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันคงไม่มีฟอร์มอะไรที่แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นให้เราแบบ โดน spoil ได้นะครับ หวังไงนะ อ่ะก็มาดูกันว่าใน TV Spot นี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ อ่ะเปิดมาก็ TV Spot มาสั้นๆเนาะนั้นทุกเฟรมเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรให้น่าสนใจนะครับ เรียกว่าก็มีคนแซวแต่ว่าตีนของก็อดซิลล่าเนี่ยเพราะอ่ะถ้าเกิดดูผิวหนังของ God Minus One โดยรวมเนี่ยผิวหนังของมันก็จะเหมือนตะปุ่มตะป่ำแบบก็อดซิลล่าทั่วไปเนาะแต่ตีนมันเนี่ยที่คนแซวว่ามันเหมือนขาไก่นะครับมันเป็นริ้วๆนะครับ มันก็เลยค่อนจะดูแปลกตาดีนะครับสำหรับดีไซน์ก็อดซิลล่าโดยรวมอะเนาะ แล้วก็ตามปกติตามก็อดซิลล่ายุคหลังนะครับเหมือนจะมีความแบบยังไงสมจริงทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนิดนึงก็คือช่วงล่างเนี่ยมันก็ต้องใหญ่นะครับเพื่อรับกับน้ำหนักมากของมันนั่นเองนะครับจริงๆก็เฮเซมันก็เป็นนะ เอาเป็นว่าฉากนี้อ่ะ เราเจนก็อดซิลล่าเนี่ยคือถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ นี่ช็อตเดิมในตัวอย่างเนาะต้องใช้คีย์บอร์ดแล้วมันต้องพริบตาเดียว ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ก็อดซิลล่ากำลังถล่มนะครับเขามีการประกาศว่าความสูงของก็อดตัวนี้เนี่ยคือ 50.1 เมตร คือประมาณ 50 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตร สูงกว่า original แค่ 10 เซนนะครับ คนคงแซวว่าจะเพิ่ม 10 เซนไปเพื่ออะไรนะครับ จริงๆอาจจะเป็นนัยยะก็ได้ minus one เนาะอาจจะเป็นแบบจุดหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลยเพิ่มมาสัก 10 เซนพอ แต่ถ้าเกิดดูจากรูปร่างเนี่ยมันก็อาจมีความเป็นไปได้ว่าอ่ะสูงไล่เลี่ยกับตัวภาคแรก แต่อาจจะหนักกว่าประมาณนึงนะครับ เพราะดูจากรูปฐานที่ตัวใหญ่เนาะเท่าที่จำได้ก็50 เมตรมันภาคแรกอ่ะหนักประมาณ 20,000 ตันนะครับ ก็อดเอิร์ธช่วงแรกเนี่ยตอนสูง 50 เมตรเนี่ยหนักเพียงแค่ 10,000 ตันเท่านั้นเพราะรูปร่างมันค่อนข้างจะเป็นต้นไม้กลวงอะเนาะ แต่ตัวเนี้ยดูเหมือนตัวมันจะตันๆหน่อยไงเราคิดว่ามันก็น่าจะหนักแหละประมาณสัก 25,000 อะไรแบบนั้นนะครับนี่คาดเดานะครับ แล้วก็จะผู้คนนี่คือวิ่ง จุดเนี้ยอะ ผมอยากรู้จังเลยว่าหนังเนี่ยใช้ทุนสร้างเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะงานเอฟเฟกต์เนี่ยอะก็ต้องบอกตามตรงว่ามันสู้ detail แบบ โดยรวมของฮอลลีวูดไม่ได้อยู่แล้ว มันเรื่องปกตินะครับ ญี่ปุ่นทุนสร้างมันต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับ อย่างชินก็อดซิลล่าเนี่ย เห็นดีไซน์ชินก็อดซิลล่าร่างสีสวยๆอย่างนั้นเนี่ย ทุนมันแค่ 10 ล้านดอลลาร์เองนะ คือเทียบกับของ MonsterVerse นี่คือ 140 ล้าน 200 ล้านเนี่ย มันน้อยกว่าเป็น 10 เท่าอ่ะ ผมก็อยากรู้ว่าเรื่องเนี้ยมันเท่าไหร่นะครับ เพราะงานเอฟเฟกต์เนี่ยตัวยามาสกิทำเอฟเฟกต์ด้วยนะตัวผู้กำกับนะครับ ผมก็คาดเดาว่าทุนก็น่าจะประมาณ 10-20 ล้านนะครับ หรือไม่ก็แบบสูงจัดเลยสัก 50 ล้านดอลลาร์นะครับ เพราะหน่อแม้หนังญี่ปุ่นมันก็ไม่ใช่แบบประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่อง Visual Effect อะไรนะครับ เมื่อกี้แป๊บหนึ่ง แต่ว่ามันพริบตาเดียวจริงๆนะครับ ก็อดซิลล่าเหยียบฟึบก็อดซิลล่าฟาดหาแล้วเห็นผู้คนเนี่ยเหมือนอยู่บนตึกมั้ง เรียกว่าก็อดซิลล่าตัวนี้น่าจะแบบโอ้โหมัน GMK คือมันตั้งใจจะถล่มจริงๆนะครับ ไม่เหมือนชินก็อดซิลล่าที่มันไม่ได้ตั้งใจจะถล่มมันแค่เดินผ่านเมืองนะครับ เมื่อก็อดซิลล่าภาคแรกด้วยที่มันตั้งใจเนี่ยพ่น Atomic Breath เผาผู้คนเลยนะครับ ภาคนี้ดูมันแบบโคตรกริ้วโคตรโมโหนะครับ คือพังทุกอย่างที่เห็นมนุษย์ขวางทางนะครับ จุดนี้ที่หลายคนแบบ สงสัยเพราะมันโผล่TV Spot เลยว่าฉากปล่อย Atomic Breath เนี่ย มันน่าจะผสมผสานกันระหว่างความเป็น MonsterVerse เนาะ MonsterVerse เวลาปล่อย Atomic Breath เนี่ยมันจะช้าจากหางก่อนและลามขึ้นไปบนครีบหลังใช่ไหมแต่เวอร์ชันเนี่ยมันก็น่าจะลามเหมือนกันแต่ครีบหลังเนี่ยส่วนที่แบบครีบแบบมันเก็บได้แล้วมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ชาร์จพลังนะครับเรียกว่าเหมือนเป็นการต่อยอดจากของ MonsterVerse ไงให้มีความอ่ะ ได้แรงบันดาลใจมาแต่ก็เพิ่มเติมความแตกต่างเข้าไปนะครับ เนี่ยชึกแป๊บหนึ่ง แบ็กทีนี่ก็ทุก10 วินะ3 <laughs> วิ เนี่ยชึก ไปทันอีกแก อ่ะ เนี่ยมันฉีกขึ้นมานะครับก็หวังว่าฉากปล่อยอย่างเลยเองเนี่ยมัน ก็โทนก็ซ่ามาสมจริงเนาะและเหมือนซื่อตรงต่อ original ไง นอกจากไอ้คลิปที่กาขึ้นมาเนี่ยมันคงไม่มีอะไรแบบหวือหวามั้งมันอาจจะแบบอ่ะอย่างมากก็ อาจจะกางเป็นซี่ๆออกมาชึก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 นิดมามันก็ดูเก๋ดีนะมันต่างจากของ MonsterVerse ที่มันลามแล้วมีเสียงหนึ่งตึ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 งอันนี้จะมาแบบชึก ชึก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 คงหลอนน่าดูนะครับ แล้วดูขนาดดิแล้วก็เจ็ดสเกลของรถบรรทุกโดยรอบนะครับว่าถึง50 เมตรก็จริงแต่ตัวมันก็ใหญ่แหละ ตัวเอกเจ้าเดิมนี่ อย่างที่บอกไปว่าบางคนก็อาจจะเสียดายว่าเอ้ยแบบกลับไป50 เมตรอีกแล้วนะครับเพราะบางคนโค้งชินตากับความมโหฬารประมาณนึงของก๊อตยุคหลังเนาะ100 เมตร120 เมตรอะไรแบบนั้นก็อตเอิร์นนี่300 เมตรนะครับ แต่ด้วยความที่อ่ะญี่ปุ่นช่วง World War II มันก็ไม่ได้มีตึกสูงอะไรมากนะครับอันนั้นสเกล50 เมตรเนี่ยมันก็จะดูแบบ relate กับมนุษย์ด้วยในแง่ของสเกลการทำลายล้างเนาะนึกภาพแบบก็อต100 เมตรแล้วเดินถล่มเมืองกระจิ๋วหลิวเนี่ย มันก็คงจะดูน่ากลัวแหละการที่มีสัตว์ประหลาดขนาด100 เมตรเนาะแต่ ทุนสร้างก็อาจจะจำกัดด้วยนะที่แบบโอ้โหเราต้องทำ VFX แบบโอ้โหตีนมโหฬารก็อดซิลล่าตัวแม่ง100 เมตรกล้องต้อง pan สูงขึ้นไป คือของไก่ด้วยจะทำได้คือแบบใกล้เคียงสุดที่เราพอเห็นสเกลระหว่างคนกับตัวก็อดซิลล่าเวลาหนีเนี่ยก็คงนึกถึงก็อดซิลล่าเวอร์ชันกาเลเอ็ดเวิร์ดนะครับที่เราเห็นผู้คนเนี่ยเหมือนวิ่งหนีกันแล้วก็อดซิลล่าก็โผล่มาตอนมันกำลังสู้กับมูโตเนาะ แต่ส่วนตัวเนี่ยคือจะสูงเท่าไหร่ก็ได้แหละขึ้นอยู่กับว่าเขาตีความก็อดซิลล่าออกมายังไงนะครับอย่างภาคเนี่ยคือเน้นความน่ากลัวของตัวก็อดซิลล่าเลยความน่ากลัวของมันมันไม่ได้พูดถึงแค่ส่วนสูงอย่างเดียวเนาะ เนี่ยที่บอกไปฉากเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างจะดูดีใช้ได้และเขากล้าที่จะนำเสนอก็อดซิลล่าตอนกลางวันคือในตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็อดซิลล่าแม่งโผล่ตอนกลางวันเท่านั้นเลยนะครับในขณะที่ก็อดซิลล่าอเมริกาทุน120 ล้าน140 ล้าน200 ล้านเนี่ยโอ้โหแบบ 80% ก็อดซิลล่าคือโผล่ตอนคืนไงส่วนนึงคือมาดูน่ากลัวด้วยแล้วก็ ลบ ความไม่เนียนของเอฟเฟกต์อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขากล้าเนาะ <laughs> ที่แบบทุนตัวเองก็น้อยอยู่แล้วแล้วก็กล้าที่จะทำหนังก็อดซิลล่าที่โชว์ตอนกลางวันเรื่องแสงนี่แหละตัวที่ทำให้เอฟเฟกต์มาดูลอยขึ้นมาได้นะครับอย่างชินก็อดซิลล่าเองเนี่ย ถ้าไม่นับช็อตในตำนานเนี่ยฉากส่วนใหญ่ของมันก็โผล่ตอนกลางวันนะ เรือ นี่ช็อตเดิมในตัวอย่างนะครับนี่ ปล่อยตึกเบลสเหมือนก็จะปล่อยตึกเบลสนะครับ นี่ก็ช็อตในตำนานที่ต่อมามันก็กลายเป็นมีมนะครับมันมีช็อตรูปปกด้วย ดูช็อตนี้ก็แล้วกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะคนละลำนะอันนี้มันคือเรือประมงเล็กๆไงส่วนเนี้ยเป็นเรือของทหารที่มีปืนนะครับเพราะเรือแค่นี้มันคงไม่มีปืนแบบนี้หรอกเนาะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นฉากต่อเนื่องกันเนาะอาจจะเป็นว่าเหมือนแบบไงก็อดซิลล่ากำลังตาม ล่าเรือลำนี้แล้วก็มีเรือทหารเนี่ยมาช่วยล่อแทนให้นะครับซึ่งเนี่ยในรูปนี้รูปนี้เอามาจากเว็บวิกิซิล่านะครับวิกิซิล่ายังตั้งชื่อรูปนี้ว่า Jaws but with Godzilla เพราะช็อตนี่แหละคนนึกถึงประมาณ Jaws นะครับมีเรือประมงแล้วโดนฉลามไล่ตามอะไรแบบนั้นแต่ครั้งนี้เป็นก็อดซิลล่า ซึ่งบางคนก็ล้อเป็นมีมมันก็ดูน่ากลัวนะมาทั้งน่ากลัวด้วยแล้วก็ดูเป็นมีมในเวลาเดียวกันนะครับ นี่คือขนาดก็อดซิลล่า10 เมตรเนี่ยมันจะดูน่ากลัวขนาดนี้เวลาไล่เรือประมงเล็กเนี่ยถ้าเกิดนึกภาพเป็นก็อดไซส์ก็อดหมีเนี่ยโอ้โหมันคงเป็นอะไรที่แบบ นอกจากเปลืองเอฟเฟกต์แล้วมันคงเป็นอะไรที่ดูมโหฬารน่าดูนะครับเอฟเฟกต์น้ำก็ถอดมาดูดีใช้ได้นะมีฟองน้ำอะไรแบบนั้นนะครับ หรือว่าเป็นช็อตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะก็อดซิลล่าหรือเคยวะ คือก็อดซิลล่ากับเรือเนี่ยแล้วก็พอเคยจำได้บ้างในเวอร์ชั่นของ ในตอนต้นเรื่องของ1998มันก็มีอะไรแบบนี้บ้างนะครับแต่มันไม่ได้ไล่เรือสักทีเดียวนะมันไล่ปลานะครับ <laughs> เอามาตามล่าปลาแต่ช็อตไล่เนี่ยมันก็ดูหลอนน่าดูไงแถมไปตอนกลางวันด้วยที่บอกไปนะครับ เห็นอะไรแบบนี้ตอนกลางวันมันก็โชว์ความน่ากลัวได้ดีนะครับหน้าก็อดซิลล่านี่คือมึงดุมากคือแบบ มันตั้งใจจะเล่นเรือโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็เหมือนปืนยิงเนาะก็คิดว่าปืนกระจอยแค่นี้ทำอะไรก็ซาได้นะ อ๋อลำเดียวกันเหรออ๋ออันนี้ดูผิด โง่เอง <laughs> ดูช็อตมาโง่เองนะครับแต่เรือประมงเล็กนี้มีปืนอย่างนี้เหรอวะมันดูเหมือนเรือประมงนะ แต่แหละ ขออภัยด้วยกันผมไม่รู้เลยเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ของช่วงหลัง World War II นะครับ แล้วก็ช็อตสุดท้าย ไอ้นี่เหมือนมีคนกำลังจะยิงหน้าก็อดซิลล่าอยู่มั้ง เหมือนแบบยิงไปแล้วแล้วหน้ามันเป็นรอยไหม้ ย้อนไปแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันเหมือนมันเพิ่งโดนระเบิดมาแล้วแต่ไม่ได้แบบสภาพเละเหมือนกับในช็อตสุดท้ายของตัวอย่างแรกๆนะครับไอ้นั่นเหมือนโดน bomb หนักเลยอันนี้เหมือนโดนระเบิดแบบประมาณหนึ่งจนมีเหมือนรอยสะเก็ดไฟอยู่นะครับ เนี่ยดูงานเอฟเฟกต์ดิ เรียกว่า 60% ใกล้เคียงกับฉากของ God Monsterverse มากในแง่ของ detail แบบน้ำเนี่ยมันมีแบบรอยสะเก็ดควันอะไรแบบเนี้ยdetail มันใกล้เคียงมากผมเลยสงสัยแล้วทุนสร้างไงแหละว่า มันเยอะขนาดไหน และ ดูจากที่แบบงานเอฟเฟกต์ดูเนี้ยบขนาดเนี้ยผมคิดว่าจึงไม่แปลกที่เขาเนี่ยต้องขายของตลาดต่างประเทศด้วย เพราะ ถึงแม้ญี่ปุ่นจะเป็นชาติที่แกทำผลงานตัวเองอะไรเขาก็ไม่ได้แคร์ตลาดต่างประเทศขนาดนั้นแล้วเกิดหนังเนี่ยใช้ทุนมหาศาลจริงเนี่ย ยังไงคิดว่าตัวหนังก็ต้องพึ่งตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ เขาถึงขนาดเปิดอะไรโตโฮในทาง USA ด้วยเนาะ เพื่อขยายกลุ่มผู้ชมก็อดซิลล่าฝั่งตัวเองให้มากขึ้นเพราะอย่างชินก็อดซิลล่าเนี่ย มันฉายฮอลลีวูดจำกัดโรงมั้ง แต่ก็ทำรายได้รวมของญี่ปุ่นด้วยนะประมาณ70ล้านนะครับจากทุน10ล้านก็ถือว่าได้กำไร7ประมาณนึงอะเนาะก็หวังว่าไอ้หนังอันเนี้ยอาจจะเป็นหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นที่ทำรายได้ commercial ไปที่ต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะเนื้อไหมแบบผมก็อยากให้แบบคนดูส่วนใหญ่ที่อาจจะติดภาพก็อดของ MonsterVerse ไปแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้ลองดูความเป็นญี่ปุ่นว่าเขาจะทำก็อดซิลล่าให้มันดูมาแบบเนี้ยเป็นยังไงนะครับ คือน้อยให้ได้สัก100 ล้านดอลลาร์ก็ยังดีนะครับ คือแค่100 ล้านดอลลาร์ก็ถือน่าจะเป็นหนังก็อดญี่ปุ่นที่ทำเงินสูงสุดแล้วมั้งผมไม่แน่ใจว่าคิงคองปะทะก็อดซิลล่าเนี่ยทำเงินเท่าไหร่เมื่อตีค่าเงินยุคปัจจุบันเนี่ยนะ ของเวอร์ชัน62นะครับ แต่เสียงคำรามก็ยังคงเป็นเสียงคำรามเดิม ของ 1954 ก็เสียดายเหมือนกันที่เขายังไม่ยอมเปลี่ยนเสียงคำรามสักทีนะครับ อันนี้เสา ไฟใช่ไหม และนี่แบบอะไรมันเหมือนโดนระเบิดแล้วเพราะดูจากฉากเนี่ยมันดูไม่ใช่แบบเมฆหมอก เมฆอ่ะมันดูไม่ใช่เมฆมันเหมือนบอมขนาดใหญ่เลยมั้งเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มความน่าดูสำหรับสายก็อดซิลล่าจริงจังที่ผมชอบดูนะครับ ก็รีบๆเถอะแบบค่ายไหนก็ได้แบบเอามันหน่อยนะครับ อยากดูเต็มแก่แล้ว ซึ่งก่อนนี้ก็มีข่าวเนี่ยมีรูปนิตยสารก็ได้อ่านลงรูปก็อดซิลล่าเพิ่มเติมเนี่ย <coughs> ไอช็อตคำรามเนี่ยน่าจะเป็นช็อต เดียวกับในนี้เลยมั้งเนี่ย ใช่เปล่าวะ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเขาตั้งใจจะให้เป็นช็อตเดียวกันหรือเปล่านะครับมาคนละท่าทางอยู่ท่าทางบางส่วนเนาะไอ้ท่ามือเนี่ยคนละท่ากันแต่ไม่แน่ใจว่าเอ้ย มันเป็น message เดียวกันหรือเปล่านะครับ บอเจนเนี่ยไอ้รูปแบบระเบิดเนี่ยมัน nuke นะ แถมดีไซน์ nuke เนี่ย ผมจำได้ว่า footage ที่เขา ระเบิดนิวเคลียร์จริงที่ใช้ในญี่ปุ่นเนี่ย รูปประมาณนี้เลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น Fat Boy หรือ Little Boy นะครับ Fat Man หรือ Little Boy นะครับจำชื่อผิดแต่เราก็เจอว่าเนี่ยเหมือน nuke เนี่ยเหมือนมาเป็น background ให้ตัวก็อดซิลล่านะครับ ก็เรียกว่า อยากดูแล้วหนังในโทจริงจังนะครับ อย่างที่บอกไปคนดูถ้าเกิดใครจะดูหนังเนี่ยถ้าเกิดมาไทยนะอย่าคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบ มวยปล้ำสัตว์ประหลาดหรือว่าแบบเป็นก็อดซิลล่าสไตล์ฮอลลีวูดหรือว่าเฮเซมิเลเนียมนะครับมันเป็นสไตล์ภาคแรกน่าจะ The Return Godzilla ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณดูว่านี่ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดที่คุณอยากจะดูเนี่ย ก็ ลองไปดูก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับว่าอันนี้คือไม่ใช่แนวของคุณนะครับนี่ก็ถือเป็นข้อดีของแฟรนไชส์ก็อดซิลล่านะที่เรามีแบบ ก็อดซิลล่าสไตล์ดูเอามันของ MonsterVerse และญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ทำก็อดซิลล่าสไตล์ตัวเองนะครับเพราะถ้าเกิดทำแบบแนวสัตว์ประหลาดตีกันเหมือนกันเนี่ยมันก็เหมือนแยกฐานมันไงฐานลูกค้ามันก็เหมือนกันเนาะมันก็มีความแตกต่างอะไรกันระหว่างของฮอลลีวูดกับญี่ปุ่นไง แต่ยิ่งเกิดสมมติมาขายใกล้ๆกันเนี่ย นึกออกไหมคนส่วนใหญ่ก็คงจะเลือกดูฮอลลีวูดซะมากกว่านะครับในแง่ของแบบความ entertain กับงาน visual effect นะครับ ดังนั้นก็เข้าใจได้ว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยถึงพยายามจะทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยดูแตกต่างจากของฮอลลีวูดนั่นเอง ก็เลยเป็นเรื่องดีนะที่เราเห็นก็อดซิลล่าของสองฝากฝั่งทวีปนะครับทำหนังก็อดซิลล่าเหมือนกัน คนดูก็ได้กำไรไปเนาะพฤศจิกาเนี่ย บางคนคนไทยเราอาจจะไม่ได้ดู Minus One แต่เราก็ได้ดู Monarch Legacy of Monster ที่ลง Apple TV Plus นะครับก็ไปดูนั้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับ TV Spot นี้โอ้โหแค่ TV Spot 15 วิผมทำคลิปไป15 นาทีเนี่ย <laughs> ก็ คิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ